มาเบิ่งสวนข้าวโพดพ่อใหญ่จอย ป๊าด คืองามแท้ อัปเดตความคืบหน้า งามอีหลีแหม สวนข้าวโพดนะคะ จะพาดู อันนี้เพิ่นสิปลูกล็อตแรก เพิ่นสิเฮ็ดเป็นแถวโค้ง งามอยู่ รอบนี้ใกล้แล้ว ใกล้สิถอกแล้วเนาะ คันว่าอันนี้ ใกล้สิมานแล้ว ข้าวโพดข้าวเหนียวพ่อใหญ่จอยนะคะ โอ้ เราสิปลูกเป็นแถว พอได้อยู่พอได้กินอยู่ดอกจ้ะ สิประมาณนี้เนาะ ข้าวโพดนะคะ อาหารบักถั่ว บักถั่วค่ะ บักถั่วเพิ่นยังบ่ทันได้ดื้ออยู่ ข้าวโพดข้าวเหนียวพ่อใหญ่จอย โอ้ย ป่าข้าวโพด รอบนี้คือสิฝักใหญ่อยู่ เพราะว่ามันงาม งามกว่ารอบก่อน เราปลูกชายของกัน อันรอบก่อนเพิ่นสิปลูกอยู่ทางในทุกคน เดี๋ยวสิ บัดหน้าสิพาไปเบิ่งอันนั้นเด้อ ตัวเพิ่นลงไว้แบบ โอ้ เพิ่นปลูกรอบอีก แล้วสิปลูกเป็นรุ่นเนาะ รุ่นนี้ปลูกส่ำหนึ่งแล้วก็ปลูกอีกรุ่นหนึ่ง มันจั่งสิบ่รอดนเนาะ นี่ว่าสิให้เราปลูกบักถั่วไว้อีกรุ่นหนึ่งทุกคน ข้าวโพดก็ว่างามอยู่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลย เพิ่นใส่ปุ๋ย อันบ่ได้ใส่ปุ๋ยแบบว่าทำอันนี้นะ เพิ่นใส่ปุ๋ยธรรมชาติ สูตรพ่อใหญ่จอย งามงาม บรรยากาศยามมื้อแลง ลมพัดเย็นๆ นะคะ เวลาทำงานเมื่อยๆ มาก็มาหลังบ้าน มาพอได้เฮ็ดคลิปพี่น้อง เดี๋ยวบัดมันถอกแล้วสิถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่เด้อ รอบถอกรอบอันเก็บหมากข้าวโพด เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ค่ะ งามค่ะ โอ้ย แดดออกมาแล้ว แสงแดด คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาเบิ่งใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ละค่ะ โอ้ย งามอีหลีแหม เพราะว่าฝนตกลงน้ำๆ ตกแล้วก็แลด ตกแล้วก็แลด สวนข้าวโพดก็สิ เพิ่นว่างามเนาะ ข้าวคือกันนะ ถ้าฝนตกแล้วแลด แต่ข้าวเฮาสิงาม นี่คือการตกแล้วก็แลด ข้าวโพดได้งาม บ่ได้ใส่อิหยังมากมาย คลิปนี้ก็ส่ำนี้จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่